บ ไปแอบอะไรบนนั้นน่ะ ไปค่ะ ออกข้างนอกก็ออก วันนี้เป็นไรโวยวาย หือ ขึ้นไปทำอะไรบนนั้นน่ะ ลงมาเลย ฮาชิ เดี๋ยวตกนะน่ะ ชิ ไม่เอาลูก ไม่เอา ชิ เอ้ย ลงมา ฮาชิ ชิ มันจะตก ยังอีก ยังอีก ฮาชิ อย่านะลูก อย่า ฮาชิ ไม่เอาลูก ไม่เอา ชิครับ ลงมา ชิ มันจะตก หนูจะเอาอะไรอ่ะ ฮะ ชิครับ ชิ ฮาชิครับ ไม่เอาแบบนั้นนะลูก วันนี้เป็นอะไรห้าวแท้เนาะ พู้นน่ะ ดูน่ะ คักขนาด คักขนาดเพิ่นนะ ป่ะค่ะ ยายพาลงข้างล่างป่ะ ป่ะ ไปแปรงขนก็ไปป่ะ มาแล้ว มาแล้ว ครับ ค่อยๆ เดินนะลูก ค่อยๆ เดิน ค่อยๆ เดินลงมาลูก เดินลงมาครับ เดิน ค่อยๆ เดินนะครับ เดินลงมาแล้ว คนเก่งของยาย เดินลงมาลูก เดินลงมา เดินลงมาครับ ชิครับ มา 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 ลงได้แล้วลูก ยังจะไปนั่งโชว์ตรงนั้นอีก อะไรก่อนเนี่ย ไม่ไปใช่ไหม ไม่ไปยายลงไปแล้วนะ